สวัสดีครับ จ๋อมสมาร์ทโฟนครับ วันนี้ผมนำเสนอการ แกะกล่อง ดิจิตอลทีวีให้ดูนะครับ นี่ซื้อมานะครับในราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เรามาแกะกล่องกันเลยครับ เป็น ยี่ห้อ Altron นะครับผม แกะนะครับ ยังไม่มีการ แกะนะครับ แกะพร้อมกันเลยกับผมเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับเผื่อ เพื่อนๆยังไม่ ได้ดูตัวอย่างนะครับ ยังไม่ตัดสินใจซื้อ เป็นทีวี แอล ซี ดี นะครับ นี่นะครับ แอล ที แอล ที วี สองสี่ศูนย์ห้า นะครับ แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะพบกับ ที่เราใช้ล้างหน้ากันนะครับผมโฟม นี่นะครับ ก่อน แล้วก็ แกะกล่องมาครับผม เราจะพบกับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องอันนี้ไว้ก่อน ข้างในนะครับก็จะเจอกับ คู่มือ รีโมทขาตั้ง นะครับแล้วก็ใบรับประกันนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรละมี มีโฟมอีกชิ้น นะครับ นะครับ เรามาดู ตัวเครื่องกันนะครับ เจ้า ทีวี ไอคอนนะครับเปิดมาว้าว อืม เป็นตัวเครื่องที่บางนะครับผม น้ำหนักก็เบา ในตัว ในตัวบนนี้เป็น คิว อาร์ Code นะครับเพื่อลงทะเบียนรับประกันสินค้านะครับ ให้ลงภายใน สิบห้า วันนะครับนับจากที่ นับ ภายใน สิบห้า วันนับจากวันที่ ใบเสร็จ เรามาดู ด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังกันก็มีพอร์ตเชื่อมต่อ นี่ครับมีเป็น พอร์ต วี จี เอ นะครับ ก็พอร์ต อะไรต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ที่สำคัญเลย มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับ นะครับผมแล้วก็มี เสียบสายอากาศ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ เราจะมาดูการ ติดตั้งกันนะครับ ติดตั้งใช้งาน ก็ จะเป็นขาตั้ง แล้วก็พร้อมด้วยสกรูนะครับ ใช้งานอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม เสียบปลั๊กดูไหม เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กให้ดูนะครับว่า สามารถใช้งานได้ไหม เสียบปลั๊กนะครับผม มาเริ่มใส่ นะครับรีโมท รีโมทก็มีความฮารุฮารานะครับผม จากนั้น ผมจะลองเปิดให้ท่านดูนะครับซึ่งยังไม่มี อะไรเลย สดๆเลยนะครับไม่มีการเตรียมอะไร น่าจะ ก็จะเปิดกันเลย นี่ครับ ปุ่มเปิด อ๋อ นี่นะครับผม เดี๋ยวไปเอาไปลองตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปลองเสียบกับ กล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับผม สักครู่นะครับ เดี๋ยวเสียบสาย เอช ดี เอ็ม แอล ก่อนนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะ เราก็บถึง เปิดนะครับ นี่หมดใช่ไหม โอเคครับผม รอสักครู่นะครับ แล้วก็เลือก เลือกซอส เลือกการรับชมไปที่ เอช ดี เอ็ม ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับกดเข้าไป รอสักครู่ครับ การติดตั้ง นี่นะครับผม เอาเลย เด้งเสียง มันเด้งกันกับอัน ใช่ครับ
เก่งมากลูก R กำลังสี่เท่ากับ เห็นไหม พี่ว่าถ้าเกิดหนูตั้งใจอ่ะหนูเป็นคนมีของ
นะครับ
หนูตอบคำถามได้หมดทุกคำถามอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวต้องลองตั้งใจดูนะหนูตอบ
ลองช่องการ์ตูน อืม
ริ
โอเคครับ
คุณเอาพิซซ่ามาจากไหนน่ะห้าม
ลองฟังเสียงกันดูนะครับว่า เป็นยังไงครับ เสียงใช้ได้นะครับผม
ผมไม่ได้อยู่ใน ฉันเข้าไปไม่ได้
เป็นเพราะเธอโตแล้วนะจ้าเธออาจจะต้องหาบ้านใหม่อ๋อผมนึกออกแล้วครับ
เสียงจะแตก
แม่ครับวางตะกร้าลงสิครับ ได้เลยค่ะโอ้โหโอ้โห ฮะนี่ก็คือลูกหมุนนายใช้มันเป็นบ้านใหม่ของนายได้
อืม ลองลองช่อง
ว้าว ฉันชอบรูปร่างของมัน
ช่องเจ็ดนะครับ
เออมันไม่มีทางให้เข้าไปได้เหรอ
อ่าฮะ
อืม
จริงอ่ะ
อืม ชัดเนาะ ช่องเจ็ดรู้สึกว่าจะชัดนะครับเพราะว่า ส่งสัญญาณแบบ เอช ดี นะครับ
เงียบเลยนะกิ๊กเต ตอนนี้ยังไงต้องคุยกับมันให้รู้เรื่องโอ้โห
ลำ
มีอะไรก็เรียกกัน
ลำโพงอยู่ด้านนี้กับด้านนี้
ไม่จำเป็น
เป็นสตูดิโอครับ ช่องสาม
แกพูดดีๆนะเว้ย
มีอะไรเหรอเต้ โอ้เข้มข้น ครบรส
อ๋อ อร่อย
รสดีเมนูพะโล้ครบรสถึงเครื่อง
ช่องไทยรัฐ
และที่สัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมมาตะลุยกินกินกินและกินกันแบบ
โอเคครับ อ่าเป็นไงบ้างครับการ
ประมาณสักกี่ตัว
รีวิวนะครับผม เผื่อเป็นการ ตัดสินใจของเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ครับขอการ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับฝาก เพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ
เปิดมาคือหมูแบบ
ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
วันพฤหัสบดีนี้ห้าทุ่มตรงพลาดไม่